เขาก็ว่าไปก็ โอ้มาเก็บค่าไฟฟ้าบ้านนี่เจ้าของบ่ว่างเลย นางก้มสานดาว สานตะแกรงหารายได้
ทั้งที่เขาเป็นแล้วก็ว่าไป ว่าไปแล้วว่าดิหารายได้เพื่อไม่จ่ายค่าไฟก็ว่าดิ่
หารายได้ บ ว่างเลยเอาตังค์ไปไว้เสียแท้สองคนพี่น้องคนหนึ่งผลิตอันนี้ขอบแล้ว อีกคนหนึ่งก็ เป็นผู้สาน เฮ็ดด้วยไม้ไผ่ล้วนๆ
ว่าไป ว่าไป คือจังเขามาไอ้นั่น
ทีนี้ก็สัมภาษณ์ว่าสานจังซี่หน่วยเท่าใดนี่ขอบจังซี่หน่วยเท่าใดเนี่ยขอบเป็นแบบนี้หน่วยจักบาท สาน
เดี๋ยวอีหนู
แล้วก็
เปลี่ยนนาฬิกา
พอสาน แล้วก็นี่
โอ้ยคนเบิ่งไอ้กาวแล้วก็ขำเดี๋ยวสิออกมาพูดเลยเด้อ
อันนี้ผู้ผลิต กำลังผลิตอยู่อันนี้ ผลิต อันนี้ผลิตออกมาเรียบร้อยแล้ว คือบ่เอาไปตากแดดก่อนล่ะ
ตากเขาสิติดลิ้นเลยเขาบ่ตากหรอก
อ๋อต้องติดลิ้นเลยต้องเฮ็ดสำเร็จไปเลยเป็นเซตแล้วก็ไปจังเอาไปตาก นี่เอาไปสาไปขายเทพนัสหรือไปขายกรุงเทพนี่
แล้วแต่
แล้วแต่ไปขายกรุงเทพแด่ขายพนัสแด่
ส่งตามไลน์
ส่งตามไลน์ มันไผอยากได้ก็จองได้เด้อหน่วยน้อยหน่วยใหญ่หน่วย ที่ขายราคาย่อมเยา
บอกนะมั้งตรงสมุทรสารบ่ทัน
สายราคาย่อมเยา คนผลิตกับผลิต มือบ่ว่างเลยคนผลิตนี่ สาน แต่คนขอบนี่ก็สบายหน่อย นั่งเก้าอี้ขอบได้สบายสบาย เอาอันนี้ยังไม่ได้ใส่ลิ้นยังไม่ได้ ราดกาวดีนี่ เพียงแต่เฮ็ดขึ้นทรงไว้เฉยๆ นึกว่า พาไม้ลิ้นใส่อัดกาวเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว
ก็ว่าไป
ถึงบอกว่า ให้เอาไปตากแดด ยังตากแดดบ่ได้
เดี๋ยวนี้เมียมันมีเวทให้เขาก็ขำเจ้า
ไผสิมาขำ
ขำมาอ่านเบิ่งเขา
ไผเขาสิมาขำเนาะอันนี้มาเก็บค่าไฟฟ้ากินนี่เก็บค่าไฟฟ้าแล้วก็เลยนั่งคุยกัน ก็เลยไล่
ไล่สด
การผลิต ตะแกรง ไม้ไผ่
น้อมเอาได้เนาะขอบไม่เป็นไรกินหน่อยเดียว
ของ หนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลของนาวังหิน อยู่ใกล้กับตลาดสามวังมันเพ อยากได้จับจองได้เด้อ พ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ชม
เราสั่งมา
ขอเบอร์โทรเขาบ่ให้ เขาบอกว่าบ่ได้ใช้โทรศัพท์ สงสัยต้องใช้พิกัดไอ้ที่ว่าปักหมุดด้วยละมั้ง
นี่ก็ โอ้ย คิวยาวเหยียด เฮ็ดตามเขาบ่ทันเลย สั่งกัน
อย่างดาวเนี่ยนะ ไอ้ฝาชีเนี่ยนะ โอ้ ดีแล้ว
เอาบ่ได้
เขาจะได้
แบบไอ้ที่ยัง
ได้ จะได้ใช้ตังค์ อันนี้ใช้มือล้วนๆ เลย สานด้วยภูมิปัญญาชาวบ้าน อันนี้ก็เสร็จไปอีกแล้วแผ่นหนึ่ง หิ้วกันไปแล้วเด้อนี่ หิ้ว เอาไปใส่ เอาไปตากแดดหรือเอาไปอัดนะ โอ้ อัดออกมาแบบนี้แล้วได้แผ่นเท่าใด ได้จังได๋ ราคาเท่าใดนี่
โอ้ ราคาแย่แล้วเนาะ
ราคาจักบาท หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่ที่ราคาจักบาทนี่ที่ได้ถึง 500 บ่ ประมาณ 300 500 อยู่ในตามราคาตะแกรงอันที่อันละเอียด อันสวย อันงาม อันงามก็แพงหน่อย
ลายดอกก็แพงหน่อย
อันนี้สานลายธรรมดา ธรรมดา หนึ่งผลิตภัณฑ์ หนึ่งผลิตบนของชาวนาวังหิน ที่ไฮไลท์ อันนี้ผู้ผลิต อันนี้ผู้ผลิต
มีไหมลายกลาง ลายดอกไม่ใช่เหรอ ตรงลายดอกนี่
อ๋อ อันนี้ นี่กำลังจะขอบ แต่รอดูเบิ่งเขาขอบบ่ไหว เดี๋ยวต้องไปเก็บค่าไฟอีก ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก็แล้วกัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ถ่ายซะ